เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Player Gamer นะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำอะไร ทำอะไรวะอ๋อลืมไปวันนี้ผมก็จะมา ไอ้นี่ผมจะมารีวิวกระเป๋านะครับผมกว่าจะนึกออกได้โคตรนานเลย วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋านะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวกระเป๋า ปีกเดวิลนั่นเองอันที่จริงมันมีเซตของมันเนี่ย ก็ไม่ได้รีวิวนานนะอันนี้มันแบบ โคตรนานเลย ก็ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอย่าลืม กดไลค์ถึง 10,000 ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe นั่นเนี่ยแค่นี้เนี่ยไปละไป ไม่ได้ไปออกจากคลิปนะหมายถึงว่าไปเล่นไง ไปเลย เอาละครับก็เข้ามาในเกมแล้วนะผมรอตั้งนาน47นาทีเอ้ย47วิ โอ้โคตรนานเลย แบบ ใครนานกว่านี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ผม47โอ้โห รอแบบนานมาก งั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยตอนผมโดดนะฮะ เอาละครับก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อน เสียงเพลง มันจะได้ยินชัดเจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอเค จะไปโดดที่เกาะแก้วนะครับผม ตอนโดดแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิไม่ แบบมันเป็น skin กระเป๋าอะครับ ตอนนู้นอะแบบ2018 2019อะมันจะแบบเป็นกระเป๋า3เริ่มเกมอะครับ ตอนนี้ก็มีคนอยู่ฝั่งซ้าย2คนนะ จะไปโพชินกเอ้ยเกาะแก้วดีกว่าเกาะแก้วมันดีไง ของก็เยอะ ไม่ค่อยมีคนไป โอ้วิ่งวนวนวนแนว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  ตืดตืดตืด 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 ว้าวเจอลูกซองด้วย จัดว่าเฟี้ยวจัดว่าแจ่มเนี่ยจัดว่าแจ่ม แจ่มแมว เราจะมุ่งหน้าสู่เขตอันตรายกันนะ จะเอาที่เท่าไหร่ดีที่หนึ่งก็พอ จะได้เปล่าเธอไปดูนะ ขอไปกับแบบเงียบเงียบเงียบกินริบนะฮะ เงียบกริบเงียบกริบ เดี๋ยว ไม่มีปืน AR เลยเหรอ AR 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 อยู่ไหนปืน AR โอ้ไอวอล พอดี ของแต่งเพียบเลยแต่ไม่มีปืน AR งงมาก กระเป๋าด้วย โอเคฟาร์มาสสวย นี่กระเป๋าหนึ่ง เฟี้ยวเงาะ นี่เดี๋ยวผมทิ้งปืนให้ดูเลย เนี่ยกระเป๋าหนึ่งจะเป็นปีกเล็กๆปีกเล็กๆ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 ปีกแงกๆอะปีกแงกๆโอ้ย ปีกเล็กๆนะกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าสองจะเป็นยังไง ตามล่าต่อ ตามล่าหากระเป๋าสองกับกระเป๋าสาม อยากได้กระเป๋าสามมาก โคตรสวยอะกระเป๋าสาม ขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อ โอ้ยนอ ของที่ให้มาคือ อุบาทมาก ล้อเล่นล้อเล่น ขออย่าตายคนแรกก็แล้วกัน ขอมีเกาะดีๆอ่ะปืนดีๆเกาะดีๆ แป๊บนึงนะ โอ้หมวกสาม หมวกสามแต่ไม่มี แต่มีเกาะหนึ่ง โคตรงงเลย สูตรนี้ลึกๆ โอ้โหจะตาย ล้อเล่นล้อเล่น โอ้เก็บเสียง สวย สวยครับพี่น้อง ตอนนี้วงอยู่ใกล้เราไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไปหอดูดาวเอ้ย ไปอะไรนะ ไปเกาะแก้ว วงอยู่แค่นี้ขี้เกียจเดินไป มันไกลโคตรไกลเลย โคตรไกลโคตรไกลโคตรไกล เกาะ คุณผู้ชมดูเกาะผม เกาะหนึ่ง วัด เกาะหนึ่งโอ้โห จะไปหาจากไหนทีเนี้ย เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งโอ้โห ช่วยด้วยครับเกาะหนึ่ง ต้องการเกาะสองเกาะสามก็ได้ กระเป๋าก็ไม่มีกระเป๋าก็มีแค่กระเป๋าหนึ่ง ทำไมชีวิตมันรันทดจังจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ยที่หนึ่งก็ไม่มาแล้วแค่นี้ ที่หนึ่งไม่อยู่อ้อมมือแน่ โอเคเก็บเสียง เฮ้ยนึกว่าเกาะสาม ตกใจ เกาะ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 แกงเกาะแกงเกาะเกาะ ขอแค่มีเกาะก็พอแล้ว มีเกาะโอ้โห โอ้ยเกาะอยู่ไส ออกมาให้คอยซะดีๆ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไสอยู่ไสอ้าวแม่เพศโอ้กระเป๋าหนึ่งโอ้วัด เดี๋ยวเฮ้ยนึกว่าเกาะอะไร รู้ไหมเกาะอะไรเกาะต้นไม้ ขำไหมลองขำให้ <laughs> ขำเลย ได้เก็บเสียง ลืม โอเคเดี๋ยวผมตามล่าหาเกาะกันนะครับ คุณผู้ชมเราเจอแล้วกระเป๋าสอง ว้า โคตรเฟี้ยว เนี่ยกระเป๋าสอง กระเป๋าสองก็จะแบบกางออกมานิดนึงนะฮะ แต่ที่ผมขาดก็คือ เกาะนั่นเอง เกาะมันอยู่ไหนเนี่ย เราต้องการเกาะ Hello มีไหม Hello my friend เกาะหน่อย โอ้ยตรงนี้มีศพด้วยต้องมีเกาะแน่นอน เกาะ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 โอ้ไม่มีเกาะแต่มีกระเป๋าสาม เอ้า โอ้ยเจอพอดีกระเป๋าสาม โอ้คุณผู้ชมเจอกระเป๋าสามเกาะแตกก็พอ โอเคเรามีแล้ว เคของฟูแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ดู ความเท่ของมัน แบบโคตรเฟี้ยวอะครับ มันเป็นปีกสักอย่างเนี่ยดูดิดูข้างหน้าก็แบบเหมือนเราบินได้ แต่ผลสุดท้ายเราตกจากที่สูง ก็ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยว โอ้ยโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วกดไลค์กด subscribe นะ ไลค์ถึง10,000นะ